รายได้ต่อปีเฉพาะมะยงชิดนี่ก็ประมาณ 500,000 อย่างน้อย อย่างอื่นอีกก็ประมาณหลักล้าน และนี่คือมะยงชิดที่ปลอดสารแต่ห่อตั้งแต่ลูกเล็กๆครับไซส์นี้อยู่ที่400 บาทประมาณ10 ลูกลูกละ40 บาท สุดยอด ถ้าเราชอบเราจะทำมันได้ดีนะครับเราก็ลองมองหาตัวตนของเราเอง ชื่อแม็กนะครับจบจากพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับปริญญาตรีวิศวกรรมเครื่องกลรู้สึกว่า ทำงานบริษัทมันก็ไม่ใช่ตัวเราเนาะแล้วก็ภาษาเราก็ไม่ค่อยได้นะครับก็เลยไปเรียนต่อปริญญาโทที่ออสเตรเลียในเรื่องของการบริหารเพราะว่าเล็งเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องกลับมาทำธุรกิจของครอบครัว ที่จริงแล้วเราไปทำทุกอย่างแล้วในชีวิตเราเนาะเราก็โอเคกับมันแล้วนะเรากลับมามองที่บ้านเรานะครับว่าเรามันมีอะไรบ้างที่เรามันทำได้มากกว่านั้นนะครับสอนหนังสือมันพัฒนาคนทำเกษตรมันพัฒนาจังหวัดมันพัฒนาประเทศของเราก็จะทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งชุมชนเราเข้มแข็งนะครับเราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขเราเหมือนเราปลูกต้นไม้เราสร้างระบบนิเวศที่ดีเช่นเดียวกันเรามาพัฒนาตรงนี้มันก็คือการสร้างระบบนิเวศของชุมชนของเราขึ้นมา ตัวพี่เองเนี่ยเป็นครูละสอนที่มหาวิทยาลัยทำเกษตรในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆเทคนิคการตลาดการขายอะไรต่างๆตัวคนเดียวเนี่ยมีถึง3อาชีพถ้าเราชอบเราจะทำมันได้ดีเราก็ลองมองหาตัวตนของเราเอง โซนนี้จะแบบ แต่ตอนนู้นเขาเก็บหมดแล้วไงฮะ ถ้าเป็นโซนใหญ่อย่างนี้เลยเนาะใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์0แน่นอนและผิวสวยอย่างนี้นะครับเราส่งเข้ากรุงเทพนะครับอยู่ที่หน้าสวนออกไปที่อยู่ที่400 บาทครับ ถ้าไซส์รองลงมาก็เป็น350 300 250 200 ก็มีนะฮะแล้วก็ถ้าเก็บตกไซส์เราก็ไปแปรรูปนี่คือมะยงชิดที่ปลอดสารนะครับเราจะห่อมันไว้อย่างนี้นะฮะต้องห่อตั้งแต่ลูกเล็กๆครับมาเพราะมันก็โตขึ้นมาเองนะครับจะไม่มีอะไรมาเจาะมันเพราะว่าไซส์นี้อยู่ที่400 บาทนะครับต่อ1กิโลประมาณ10 ลูกนะมันก็ตกลูกละ40 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาทานกัน สุดยอด นี่คือส่วนของการเก็บผลผลิตที่ได้จากต้นนาเมื่อกี้นะครับเก็บผลผลิตมาแล้วเราก็มาคัดเป็นเกรดนะครับเบอร์2เบอร์1เบอร์0เบอร์00นะครับเพราะราคามันจะแตกต่างกันผลผลิตที่เห็นเนี่ยที่ได้นะจากการคัดเกรดแล้วนะครับเราก็ส่งให้ลูกค้าถ้าเป็นถุงๆก็จะลูกค้ามารับเองแต่ถ้าเป็นกล่องๆนะครับเราก็จะส่ง ขนส่งนะครับ สังเกตว่าเนี่ยนะครับเป็นการสร้างรายได้ในชุมชนในยุคนี้ยุคที่มันยากลำบากแบบนี้เนาะเวลาบางคนก็ตกงานมาจากต่างจังหวัดนะครับทำงานโรงงานหรือทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ในส่วนของภาคท่องเที่ยวภาคอุตสาหกรรมที่เขามีความยากลำบากนะเราก็สามารถที่จะดึงคนพวกนี้เข้ามาช่วยอย่างเช่นที่โรงแปรรูปที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อมารองรับทางบุคคลเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันเขาจะได้มีงานมีรายได้นะครับ รายได้ต่อปีเฉพาะมะยงชิดนี่ก็เฉพาะปีนี้มันเยอะหน่อยเนาะก็จะมีประมาณ 500,000 อย่างน้อยนะครับแล้วอย่างอื่นอีกก็ประมาณรายได้เป็นล้านนะครับหลักล้าน โดยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 100% อยู่ที่ 50 ไร่ จะแบ่งในส่วนของปลูกผลไม้คือเน้นตัวทำเงินก่อนตัวทำเงินก็คือมะยงชิดยังไงก็ขายได้ราคาดีอยู่ละมะยงชิดอยู่ที่ 50% นะครับของพื้นที่ทั้งหมดตัวที่ 2 ก็คือตัวทำเงินถัดมาก็คือกระท้อนนะฮะกระท้อนยังไงปลูกเราก็ safe safe อยู่ละนะฮะยังไงก็ได้ผลผลิตได้เงินเข้ากระเป๋าแน่นอนมะยงชิดบางทีฟ้าฝนไม่เป็นใจฝนตกใส่ดอกอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเสียหายทั้งหมดพอกระท้อนอีกสัก 20% นะครับแล้วก็ตัวมะม่วงนะครับเราจะเน้นมะม่วงที่แปรรูปได้ก็จะเป็นมะม่วงโชคอนันต์เพราะชุมชนแถวเนี้ยเราจะมีโรงงานที่เขารับแปรรูปสามารถที่จะส่งโรงงานพวกนี้ได้เลยอีก 10% สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกทุเรียนเพราะที่นี่ดินดีอยู่ละเราเริ่มจากการทดลองก่อนปลูกทุเรียนมาต้นหนึ่งแล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ผลไม้อะไรก็แล้วแต่ก็อยากให้ลองก่อนว่าเอ้ยเอามะยงชิดไปปลูกตรงนั้นแล้วรสชาติมันเป็นยังไงทุเรียนเนี่ยเรามาลองปลูกก่อนแล้วมันโอเคเราถึงจะลงตอนนี้คือประมาณเกือบ200ต้นแล้วนะครับในส่วนของโซนที่ปลูกใหม่แล้วก็ปลูกปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่สังเกตได้ว่าเราสร้างระบบนิเวศอันดับแรกเลยน้ำต้องมีเพียงพอสร้างระบบนิเวศคือให้มันเกื้อหนุนกันนะฮะใบไม้ที่หล่นลงมาพวกหญ้าเนี่ยเราตัดแล้วไม่ไปไหนนะครับเรามาสุมไว้ที่โคนต้นนะให้มันสร้างอินทรีย์วัตถุของมันเองก็คือการดูแลระบบนิเวศเหมือนกับเราดูแลร่างกายนะฮะถ้าเราร่างกายแข็งแรงเราก็จะไม่มีโรคภัยนะสังเกตว่าพวกนี้เราก็ไม่ต้องไปฉีดยาอะไรมัน โอเคมะยงชิดกับมะปรางนะถามกันบ่อยมากเหมือนเดิมนะฮะก็คือเดี๋ยวเด็ดให้ดูเลยนะครับมะปรางเนี่ยนะฮะ ลักษณะของมันก็คือมันสามารถมันอยู่เป็นพวงส่วนมะยงชิดเนี่ยมันจะอยู่เชิงเดี่ยวก็คือมันมีเต็มที่ก็ลูก2ลูกในพวงนึงนะฮะมันถึงมันออกมาเป็นพวงจริงๆแต่ว่าสุดท้ายมันก็หล่นไปร่วงไปเรื่อยๆนะฮะจนเหลือลูก2ลูกเท่านั้นนะครับ น้องๆเกษตรกรรุ่นใหม่ก็สามารถที่จะเลือกไม่จำเป็นจะต้องมาปลูกมะยงชิดหรืออะไรที่เราไม่ชอบก็ได้เราไปมองเราชอบแปรรูปหรือเราชอบปลูกเราชอบขายเกษตรที่จริงมันมีหลายแขนงเราชอบขายเราก็ไปขายเกษตรไม่จำเป็นต้องมาตากแดดนะครับเราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีได้ ถ้ามีใครน้องๆนะพี่ๆก็ได้นะคนไหนสนใจในกิจการทางด้านเกษตรเนี่ยติดต่อมาทางพี่ได้เลยนะครับทางผมได้เลยนะยินดีตลอดนะครับโทร 089-811-7264 นะครับหรือเข้าไปเพจศูนย์ สวนแม่รวยนะผลไม้นครนายกนะครับได้เลย